สวัสดีครับ เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Time on Frog Island นะครับ เป็นเกมใหม่ที่เพิ่งมาเขาบอกว่าเป็นเกมแนว Adventure นะฮะ เห็นภาพดูน่ารักดี ลองมาเล่นดูนะฮะว่าจะเป็นยังไง บนเกาะที่มีแต่กบใช่ไหม Frog Island ฝนตกหนักมาก เหมือนเราจะแล่นเรือมา แล่นเรือมากลางฝน นี่ ยืนอย่างเท่ นี่คือเราเป็นกัปตันด้วย ทั้งเรือมีอยู่คนเดียว เราเป็นกบใช่ไหม หน้าเหมือนกบ แล้วจุดไฟติดไหมนะ่ะ ติดฝั่งฮะ ติดเกาะอ้าวภาพไม่โหลด อ้าว ยืนมาเท่ๆ มานอนอยู่ตรงนี้ โอ้ย ที่นี่ที่ไหน โอ้ ต้นไม้เดี๋ยวก่อน อ้าว ต้นไม้ร่วงแสดงว่า เอ๊ะ เมื่อกี้เรายืนบนเรือหรือว่าแพเอานกแทะ เดี๋ยวก่อนเจ้านก นั่นมันต้นไม้เรา คลิกเพื่อหยิบมาทำอะไร อ๋อ ซ่อมเรือได้ เดี๋ยวนะ ซ่อมยังไง เรือพังนะฮะ เดี๋ยวนะมันเปลี่ยนภาษาได้ไม่ใช่เหรอ เห็นที่เกมมีเขียนว่าเป็นภาษาไทยด้วย ทำไมต้องวิ่งเงยหน้าอย่างนั้นเนี่ย เอาไม้มา เดี๋ยวก่อน อันนี้ขวดอะไร เหมือนเป็นจดหมาย อ่านได้ไหม อย่าโยนหมดสิ หยิบมาก็อ่านหน่อย นี่หยิบอะไรได้โยนหมดเลย เอาโยนอีก <laughs> ทำไมขยันโยนจริง ข้างในเหมือนเป็นจดหมายอ่ะ อยากอ่าน ไม่อ่านก็ได้ คุณกบครับ โอ้ยผมตัวเล็กมากเลย คุณกบขายาวกำลังวาดรูปอยู่เหรอ
Hey!
ว่าไง ต้นไม้นายเหรอ
Yabo de tambo.
ฉันกำลังวาดอยู่เลย แต่มาต้นไม้ผมนะ มากับเรือ ภาษากบ
Yabo de babru.
เอ๊ะ เห็นขวดตรงนั้นไหม ขวดอะก็หยิบมาแล้วนี่ไงเมื่อกี้ เอาขวดมาแลกกับต้นไม้ เอาไป เอา <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว อ้าว แป๊บนึง เดี๋ยวก่อน มันอยู่บนโต๊ะ โอ๊ย คือผมปล่อยคลิกคือมันเป็นการปาเลยอะอ๋อ อย่าคลิกค้างไว้ <laughs> คือปกติแล้วเมื่อกี้ผมคลิกค้างไง พอปล่อยคลิกปุ๊บเป็นการโยน คือต้องคลิกแค่ทีเดียว เฮ้ย มีปูด้วย มีปูด้วย เฮ้ย นายเมื่อกี้มีคนปาขวดมา ฉันเองนี่แหละเจ้าปู นี่แน่เอาไป เอาไป นี่ เอามาให้ละ แล้วมาเดินเบียดอีก ขวดก็อยู่ข้างล่างตรงนี้เนี่ยทำไมไม่หยิบเอง โอ้ยอย่าทำต้นไม้หล่นสิเดี๋ยวพัง โอ้รู้ไหมต้นไม้นี่ผมรักมาก เสร็จแล้วเอาไปกับเกาะอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ นี่ มัดเอาไว้เหมือนเดิมอ๋อแล้วก็เอาไม้มาซ่อมเรือ ไม้ซ่อมเรือไป มีกลางวันกลางคืนด้วยอ้าวซ่อมเรือเสร็จแล้วอันนี้ด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ของเรา ใช่ไหม เหมือนจะไม่ใช่
Bandu.
ต้องซ่อม โอเคเชือก แล้วก็พวงมาลัยนะฮะ จะหาจากไหนแล้วเนี่ย
Gano.
ก่อไฟ เริ่มง่วงแล้วเริ่มง่วงแล้วอ้าวเดินไม่ไป ซ่อมเรือ
Gano.
จุดไฟ เริ่มง่วงแล้วฮะ
Gano.
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง จุดไฟยังไง โอ้ โยนปุ๊บติดปั๊บ อ๋อนอนตรงนี้นี่ไง นี่คือถุงนอนของเรามาวาง โอเค ขอนอนหน่อยนะครับ ล่องเรือเหนื่อยมาทั้งวัน
Tambo.
ต้นไม้ล่ะก็เอามาวางแล้วนี่ไง เอามาวางนี้ก็ได้ จะได้ไม่ต้องกลัวหาย
Tambo.
ต้นไม้ก็หยิบมาแล้วนี่ไง
Tambo.
ฮ่า อ๋อตรงนู้นตรงนู้น <laughs> นอนนอนนอน
Gano.
อะไรกัน โอเค เฮ้ย มีกบผู้หญิงด้วยฝันหรือเปล่าเนี่ย อาจจะเป็นแฟนเราแล้วก็เราล่องเรือมา โอเค เช้าละ หยิบมา อันนี้มีรังผึ้งด้วยนะฮะ หยิบรังผึ้งมา <laughs> ผึ้งต่อยไหมเนี่ย โยนลงไปในน้ำ ผึ้งจะหายไหม ไม่หายอะไรเนี่ย กินได้ไหมรังผึ้งเอามาปิ้ง เอาวางไว้ก่อน เห็ดก็มี โอ้เด้งได้ด้วย โอ้โห ทำอะไรต่อ เจ้าปูเจ้าปู <laughs> หยิบปูมา น่าจะย่างกินได้ แต่มันไม่มีอันนี้ HP หมู่บ้านกบ สวัสดีครับ ผมอยากได้พวงมาลัย
Davaru.
แล้วก็กบด้วย อะไรนะ
Delana.
ตุ๊กตากบ มีลุงผึ้งไหมเอ้ยลุงผึ้งเมื่อกี้เรามี โอ้ยงง บรรยากาศน่ารักดีนะฮะแต่ว่าเกมงงนิดหน่อย เอาไปให้คนเมื่อกี้ เฮ้ยอย่าวิ่งมาอย่าวิ่งมา อย่าวิ่งมา นี่มาแล้วผมมาแล้ว <laughs> อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยว บา ข้างบนข้างบนข้างบนคนนี้คนนี้คนนี้ นี่นี่นี่ออกมาแล้วเดี๋ยวก่อน อันนี้แล้วก็เอานี้ไป ตุ๊กตากบ
Wow.
ฉันรักกระตากบ
Ona de.
เอ๊ะอะไรเนี่ย อะไรอ่ะเอาไม่ได้เอานี้ออกเมื่อกี้ กบสีม่วงไปตามหากบสีม่วงก่อนเหรอ โอ้ยงงเอานี่ไงกบสีม่วง เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว กบสีม่วง อยากได้ตัวนี้ใส่แว่น ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหม มานี่เลยเมื่อกี้วิ่งตาม แต่นายไม่ได้ใส่แว่นนี่นี่เอามาแล้ว ใช่ไหม ต้องใส่แว่นด้วย ต้องใส่แว่นด้วยต้องการแก้วน้ำอ๋อโอเค น้ำเย็นด้วย แก้วน้ำเมื่อกี้ ทำไมเราต้องมาเสิร์ฟน้ำให้เขาเนี่ย เติมน้ำตรงไหนครับตรงนี้หรือเปล่า ขอน้ำเย็นครับ แกเป็นใคร จะเติมน้ำเย็นเหรอ มันคืออะไร อันนี้คืออะไร ตรงนู้น อ๋อไปที่เทือกเขาโอ้ยผมงง <laughs> ผมงงเกม <laughs> ใครไม่งงผมงง เฮ้ยมาเร็วเจ้าน้องหมา เราต้องไปเอาน้ำมา เทือกเขาน้ำแข็ง เพื่อมาละลายน้ำใช่ไหม มีถ้ำลึกลับด้วยฮะ เหมือนต้องใช้อะไรเปิด เป็นเครื่องราง ตรงไหนคือที่หยิบน้ำแข็ง อันนี้คืออะไร ทำไมมีธงอยู่อย่างนี้ โอ้ยโอ้ยน้ำหนาว อ่ะ เออ โอ้ที่นี่เย็นมากเลย <laughs> ทำไมเขาไม่ตีเส้นไปสักหน่อยไม่รู้ต้องทำอะไร ภาษากบก็ดูไม่รู้เรื่อง อันนี้น่าจะต้องเติมหุ่นให้เต็มแต่ว่ามันคลิกไม่ได้อะ ไล่อีกาก็มาใหม่ มันต้องมีตรงไหนก่อนหรือเปล่าหรือว่าคุณคนเดิมเมื่อกี้ ที่วาดรูปอยู่ งานอาจจะยังไม่เสร็จ วาดรูปเรืออู้วาดสวยนะอันนี้ แล้วอะไรอยู่ข้างหลังตรงเนี้ยอันนี้เรือเราหรือเปล่า ผมอยากได้ใบเรือ ทำใบเรือให้หน่อย
Ona de.
อะไรกันหนอน ต้องสวมวิญญาณความเป็นกบถึงจะเข้าใจ โอ้ยหิ่งห้อยโอ้ยสวยสวยสวย ภาพน่ารักดี แต่ปัญหาคืออุ้ยงูหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่อ๋อนี่ปลา ปลาปลาปลา อู้ เฮ้ย ผมเปิดประตูมิติ ผมเปิดประตูมิติ มีลูกศรชี้ไป หรือว่าเขานำทางเราไปไหน ใช่มีเวลาจำกัด น่าจะต้องเปิดให้ต่อเนื่องเปิดให้ทัน โอเคเปิดไม่ทันไม่รู้อยู่ไหน นี่วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว รอกินก่อน กิน หยิบมาหยิบนี่ได้แล้ว เคี้ยวแอปเปิลเต็มปากเลย ได้มาแล้วคุณศิลปินนักวาดรูป คุณกบนักวาดรูปผมได้หนอนมาแล้ว ไม่อยู่อ่ะ หายไปไหนอ่ะ แล้วจะส่ง quest ยังไงอย่างนี้ เจ้าตัวไม่อยู่ อ่ะผมว่านอนก่อนดีกว่า หาตัวไม่เจอ ไป โอ้ ขาร้อน <laughs> นอนในกองไฟ คืนที่สองอ๋อฝันว่าซ่อมเรือด้วยกัน ผมว่าน่าจะหลงทางกันมาหรือไม่เขาก็ออกตามหาคนนี้นะฮะไอ้กบตัวนี้เป็นกบ โอ้ยฝนตกวันนี้ แย่แล้วจะมีหนอนไหมเนี่ย เจ้าหนอน แอปเปิ้ล อยู่ไหม ว่าแล้วฝนตกหายไปหมดเลย พอจับได้คนรับ quest ก็ไม่อยู่ พอตื่นเช้าขึ้นมาฝนก็ตกหนอนหายอีก ชีวิต เรือก็พัง ตอนเมื่อคืนทำไมไม่อยู่เนี่ยเจอแล้วรู้ไหม หาตัวไม่เจอ นอนสักรอบได้ไหมเนี่ย สวัสดีครับ หาเลื่อยให้หน่อย โอ้ รูปหน้ากบนี่คืออะไรอ่ะหน้ากบคนพูดใช่ไหม หาเลื่อยหาเลื่อย นี่มันเกมแบบทำ quest ให้คนอื่นใช่ไหมเนี่ย อ๋อนี่ไงเลื่อยเจอแล้ว อ่ะได้แล้วหนึ่ง โอเค คนที่ต้องการเลื่อยไอ้กบต้องการเลื่อยอยู่ไหนอยู่นู้น นี่ก็วิ่งตากฝนนะ ชอบใจเวลาฝนตกเหมือนกบเลย อ่ะคุณอ่ะ <sighs> นี่มันเกมอะไร นี่มันเกมอะไรครับ ผมเอามาส่งแล้วเนี่ยแล้วเข้าไปในบ้านทำไมเฮ้ย เฮ้ยออกมาก่อน เหมือนเกมไม่อยากให้ผมเล่นอ่ะ จะส่งหนอนให้คนก็ไม่อยู่ พอฝนตกปุ๊บหนอนก็หายเอาเลื่อยมาส่งคนก็หายอีก เกมโอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นอนไปเลยนอนไปเลย